กระโปรงตัวนี้เป็นเดรสยาวค่ะ อันนี้จะใส่ย้วย4ชั้น อันนี้เพิ่งใส่ชั้นที่1ชั้นที่1เนี่ยอยู่กับเอว ทีนี้เวลาเราใส่ย้วยข้างหลังเนี่ย ตรงนี้เราจะเป็นซิปใช่ไหม วิธีทำคือย้วยแผ่นเนี้ย เราจะให้ตะเข็บเข้าไปอยู่ในเนี้ยไม่ได้ไง มันจะดูไม่พลิ้ว แต่ทีนี้ตรงนี้ก็จะต้องใส่ซิปใช่ไหมทีนี้ดังนั้นวิธีทำก็คือ เอาส่วนนี้เนาตะเข็บกันไปก่อน แล้วเราก็ขีบผ้าตัวที่ชิ้นที่เป็นย้วยเนี่ยค่ะ ขีบเสร็จแล้วก็ ขีบสองข้าง แล้วเราค่อยมาต่อกลาง หลังข้างย้วย ตรงที่ย้วยนะคะ ตอนที่ขีบเนี่ยต้องระวังว่าขีบต้องแบบอย่าให้มันลันอย่าให้ผ้ามันลัน อันนี้ก็จะใช้วิธี เย็บ เนี่ยเย็บล็อกไปก่อนเห็นเส้นไหมคะ เย็บล็อกไปก่อนแล้วถึงจะขีบผ้าชิ้นนี้ เพื่อให้ชิ้นนี้มันหลบเข้าไปข้างใน แล้วก็ ค่อยเอาชิ้นนี้มาต่อกัน อันนี้ต่อกันที่หลังนะคะ ขีบแล้วค่อยต่อ มันก็จะแยกจากกัน นะ ก็จะได้ทำดูแล้วมันเป็นย้วย โดยที่ตรงนี้จะเป็นก้นซิปค่ะ อันนี้คือย้วยชั้นที่1โอเคนะคะ